ตอนนี้แขนหายไปข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังไม่เจอ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนั่นแหละแกอยู่กับมันมาตั้งแต่เล็ก
ด้วย อ๋อ อันนี้เราคราบเลือดใช่ไหม
เพราะว่าเขา
แล้วบางที
มันอาจจะเครียดก็ได้เพราะผูกมันไว้ทั้งวันทั้งคืน
ก็อาจจะ จะตีเออเขามัดล่าม
แต่แกผูกมันไว้ตลอดใช่แต่เมื่อคืนนี้น่าจะเอาข้าวไปให้มันกินน่ะน่าจะตั้งแต่ สองสามทุ่มนั่นแหละ
โอ้ห้าปีได้แล้วมั้ง
หมาพันธุ์อะไรครับ
มันไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ไทยธรรมดาเนี่ยค่ะ
พันธุ์ไทยธรรมดานี่แหละหมาธรรมดานี่นะ
ตอนนี้แขนหายไปข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังไม่เจอ
เหรอเป็นที่เกิดเหตุอ่า
ก็ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่แน่ใจว่าหมาหมากินเข้าไปเลยหรือว่าลากไปทิ้งตรงไหน
อยู่
อืม
ก็ยังยังไม่ได้
โรงพยาบาลเนี่ยครับ
แล้วเห็นหมาตัวใหญ่ไหม
เออก็หมาพันธุ์ไทยตัวสีดำๆปกติใหญ่
เออเขาต้องไปทันสูตรตัวไปไป
สูงไหม
ตัว
นครนายก
ปกติไซส์ไม่ใหญ่มาก
เหรอ
ใช่
แขนแขนข้างในที่ขาดหายเนี่ย
เออหน้าข้างขวา
ข้างขวาเป็นช่วงไหนตั้งแต่ข้อแขนลงไป
อ่าเป็นช่วงนี้ค่ะ
ไหนช่วงแต่ต้องช่วงตั้งแต่ตรงเนี้ยข้อตรงเนี้ยลงไปหายไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ข้อมือหายกระเหลือเห็นแต่กระดูก
เหรอ
เออ
อืมก็แต่ยังหาไม่เจอใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่เมื่อนี้มัน
ใช่ค่ะ เบื้องต้นเบื้องต้นตอนนี้ส่วนที่หายไปยังหาไม่เจอ
แล้วลักษณะการกัดมันกัดมันเคยกัดใครมาก่อนไหม
กัดแขนมาลากแขนมาเนี่ย
ลากเลยเหรอ เป็นนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ผู้หญิงผู้ชายที่ถูกกัด
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอายุเท่าไหร่
ครับ อายุแปดสิบแปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปดเป็นคนข้างบ้านกันหรือยังไง
พ่อผมเอง
เป็นพ่อไม่ไม่เขาก็เจ้าของหมานะแล้วเป็นหมาที่เราเลี้ยงเองใช่ไหม
ครับ ไม่หมาของแกนั่นแหละ
แหมแกเลี้ยงเองแกเลี้ยงมาแกเองด้วย
ใช่หมาแกใช่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนั่นแหละแกอยู่กับมันมาตั้งแต่เล็กจนโตนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อแล้วมันมากัดแกเพราะอะไรเหตุมันหงุดหงิดเรื่องอะไร
ใช่ ฮะ
มันหงุดหงิดนะ หมามันหงุดหงิดเรื่องอะไร
มัน มันก็อยู่ของมันแต่ว่ามันอาจจะเครียดเพราะว่าผูกมันไว้นานนี่แหละ
อ๋อ
อายุกี่ปีอะพี่อายุกี่ปีมา
หมามันอาจจะเครียด ห้าปีหกปีได้แล้ว
ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
มันกัดตอนไหน
อืม
ไปไปรู้อีกทีนึงเราไปหาแกเช้าแล้ว
อืม
เราไปหาแกเช้าเราไปเจอสภาพแกเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่ามันกัดตอนไหน
แล้วแล้วมันที่ไปเจอสภาพศพสภาพศพเป็นยังไงบ้าง
ก็นอนตะแคงค่ะ
นอนตะแคงอยู่ตรงไหน
ค่ะ อยู่ ในบ้านเหรอ
ในบ้านน่ะเหรอ
ค่ะ
แล้วบ้านแกบ้านแกอยู่แกคนเดียวหรืออยู่กับใคร
อยู่กับพี่ชายคนโต
แล้วพี่ชายคนโตไม่รู้เหรอ
พี่ชายคนโตเขาสติไม่ดี
อ๋อ
เพราะหมาตัวนี้แกเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆแล้ว
อืมอืมอืม เรามาเรามาเห็นอีกทีก็ อีกวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ